ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับที่มาให้ รับบริการ
สวัสดีครับ
ครับผมมดดื้อนะครับ
รักษาฟรีในครั้งนี้นะครับ
ครับผมเอกบุรีรัมย์น่าอยู่ครับ
ครับผม
เป็นปีที่
วันนี้เรามาที่กันที่
21 นะครับ
ครับ
พี่น้องของเรา
บริเวณ หน้า
ก็ไม่
โรงหนังเก่า
โรงหนังเก่านะครับ
ย่อท้อนะครับ
วันนี้เรา
สามแยก
มีจิตอันเป็นกุศลมหาศาลนะครับ
พบกับคุณพี่ อะไรครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ธรรมยศชัยสาครครับมาจาก
ได้ นำ
ทำไป
เชียงรายนะครับผม
อาหาร
มาจากเชียงราย
ผลไม้
ครับมา
เลยเหรอ
ของ
ช่วย
ครับ
หวานน้ำดื่มนะครับ
งานคุณหมอโดยตรงเลยครับ
มาเห็นมาทุก
มาไว้บริการพี่น้องที่มา
ปีทุก
ใช่ใช่ครับ
รับการรักษาฟรี
ครั้งมาช่วย
ครับครับผม
ครับผม
นะครับ
ปี
ก็
ก็ขอเชิญนะครับ
นี้เป็นปีที่เท่าไหร่ฮะ
ปีนี้เป็นปีที่น่าจะ
ท่านใดที่ เข้าตรวจแล้วรับการ
5-6ปีแล้วครับผม
อ๋อครับผม
ตรวจแล้วนะครับก็
ที่มาช่วยครับผม
ครับผมทำไมถึงได้มาช่วย
มา
ก็พอดีเป็นกิจกรรม
ไกลจัง
รับประทานอาหาร
ที่ดีครับผมแล้วก็เกิด
ครับ
รับประทานผลไม้ของหวานนะครับ
ประโยชน์กับพี่น้อง แล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยครับผมไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ตอนนี้ก็ทยอยมา ขนมโตเกียวนะครับ
ครับผม
เป็นกิจกรรมที่ดีครับผมเพราะว่าทุกวันที่ 18 กรกฎาคมเนาะ
ขนมเบื้อง ปาปุก็มาแล้วนะครับมาเตรียมบริการให้ท่านแล้ว
คุณหมอก็วันสมเด็จย่าก็จะเปิดรักษาฟรีให้กับพี่น้องครับผมแล้วก็วันที่ 5 ธันวาคมครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มี ซาลาเปานะครับก็มาบริการพี่
อีกหนึ่ง
ปี
น้อง
ครั้ง
นี้
นะครับ
ใหญ่มาก
จะเป็น2
คาดว่าคงจะหมดไปแล้วนะครับ
สองครั้งครับปีนี้สองครั้ง
18 กับ 5
ไม่เป็นไรนะครับ
5 ธันวา
ธันวา
พี่น้องนะครับ
ธันวาครับ
แต่พี่มาทุกครั้งเลยไหมครับเนี่ย
ใจเย็นๆนะครับ
มาทุกครั้งเลยครับผมเพราะว่า
ท่านไปตรวจ
เดินทางไกลมาจากเชียงรายมา
สุขภาพไปรับยาก่อน
เชียงรายครับผมมา
ช่วยงานนี้โดยตรง
นะครับหลังจาก
ช่วยงานใช่ครับผม
ครับได้ข่าวยังไงฮะได้ข่าว
นั้นก็มา
ก็พอดีผมทำกิจกรรมเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
เดินชิมเดินดู ว่ารายการอาหารมีอะไรบ้างนะครับท่านก็ได้เข้า
เมื่อตอนที่ผมปั่นทั่วไทยเนาะผมก็ได้มีโอกาสมานี่แล้วก็คุณหมอก็เจอผม
ต่อคิวนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ
ครับผม
ก็เลยได้รู้จักกันครับผม
วันที่ 18 กรกฎาคม
แล้วก็ท่านก็เชิญมาร่วม
นะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต
ผมมาถ่ายหลายปีเหมือนกันผมก็เลยเห็นเอ๊ะพี่เป็นใคร
ครับ
ครับ
แต่ยังว่า
มาบริการพี่น้อง
ครับผม แล้วเป็นไงมาช่วยกิจกรรมแล้วปีนี้คนยิ่งทุกปีทุกปี
ตัดผมนะครับทั้งชายและหญิงนะครับ
ก
คนยิ่
็
ง
เยอะ
ที่
เริ่มเยอะ
เยอะเยอะเยอะมากๆครับก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าลงทานก็
ตรงข้าม คลินิกคุณหมอสนธยาเลยนะครับ
30 กว่าครับผมเพราะ
นะฮะ
ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องที่มาแล้วนะครับที่
ว่าคุณหมอก็จะเอาไว้5 ธันวาครับ
งานใหญ่คือ 5
กำลังรอ
งานใหญ่
ธันวาเลย
คิวหรือว่าที่
นี้ก็จัดใหญ่ครับ
วันพ่อเลย
ตรวจเสร็จแล้วนะครับ
ปิดถนนครับผม
ไปบริการไปรับบริการตัดผม
ปิดถนนจะปิดฝั่งโน้นแต่ปีนี้ก็คือมี
ก็เอา
ฟรีนะครับจากท่าน
ตัดผมมั่งมี
ครับ
อาจารย์สิริศักดิ์
วันนี้มีโปงลางสะออนมา
มีครับวงลายรอแล้วก็รูปเหมือนด้วยครับผม
คณะนะครับ ท่านมาช่วยเหลือเราทุก
อ๋อมีวาดรูปเหมือนครับ
ครับแล้วก็เพ้นเล็บ
ปีนะครับไม่ขาดไม่ว่าจะ
เห็นเล็บ
ครับผม
เป็นวันที่ 18
ครับผม แล้ว
ก็วันนี้
กรกฎาคมหรือวันที่ 5 ธันวาคมท่านก็ได้นำลูกศิษย์ลูกหานะครับมาบริการพี่
รู้สึกพอคนเยอะขึ้นรู้สึกยังไงที่แบบ แนว ร่วมขึ้นเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็ดีใจครับผมก็รู้สึกว่าปีนี้ครับผม
น้อง ตัดผมให้ฟรีทั้งหญิงและชายทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ
ก็คงจะต่อไปครับผมก็มีคุณหมอจาก
วันนี้มาแล้วนะครับอย่าผิดพลาดอย่าพลาดหวังนะ
กรุงเทพแล้วก็ขอนแก่นแล้วก็สกลนครครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ใครผมสั้นผมยาว
หลายๆท่านครับที่จะ
เมื่อก่
ท่านตัด
มาช่วย
อน
ใหม่ๆ
ครับผม
มีหมอ
ก็ไปตัด
เฉพาะ
เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
ท่านสองท่าน
ครับผมเฉพ
ตอนนี้มากกว่า 5
ผมยาวแล้วก็ไปตัดไปเสริมความงาม
าะบุรีรัมย์เราใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเยอะเยอะขึ้นครับผม
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายนะครับไปเสริมความ
ครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเยอะขึ้นทุกปีงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปถามคุณ
งามแล้วก็ ที่จัดกิจกรรมทำดี
ครับก็
ดูบรรยากาศ
หมอดีกว่า
เพื่อ
ด้านในนะครับ
บรรยากาศด้านในเป็น
ครับผม
พ่อ
ครับ
ยังไงบ้างครับขอบคุณครับ
แล้วก็ทำดีเพื่อ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สมเด็จ
ครับ
ผม
ย่าของเรานะครับ
ตามไปกันแล้วครับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
ไข้เพิ่มขึ้นไหม
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผม
ปีนี้ก็คาดว่าจะสัก600 คน
ครับผมอืมครับผมแล้วหลังจากปกติถึงกี่โมงครับ
ถึง6 โมงเย็นครับ
6 โมงเย็นเลยใช่ไหมครับพอหมดก็หมดเลย
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือก็ ยังไงดีครับ
ถึง6 โมงเย็นเนี่ยแต่เช้าถึง6
ครับ
โมงเย็น
อะฮะที่เหลือ
แล้วก็
ถ้ามีแบบเกินอย่างเงี้ยล่ะครับ
คือก็จะหมดคนไข้จะหมดประมาณช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้พอดี
แต่วันพ่อก็ปีที่แล้วนี่ 1,900 นะฮะ 926 ราย
ครับผม โอ้โฮครับผม
ครับเพราะว่ามีทั้งแบบจากขอนแก่นมาช่วยตรวจ
อืมครับผมแล้วปีนี้มีจากที่ไหนมาช่วยบ้างครับ
ปีนี้มีคุณหมอเบญจมาศจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ครับผม
แล้วคุณหมอจากโรงพยาบาลเป็นอาจารย์แพทย์อยู่อีก2 ท่าน
ครับผม
นะจากกรุงเทพนะฮะแล้วก็คุณหมอรัชนีมาจาก
อะฮะ ครับผม
โรงพยาบาลขอนแก่น
ครับผม
แล้วก็จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ก็มีหมอเอื้อมพา
อืมครับผม
นะครับหมอวรากรเนี่ยมากันเยอะ
ครับผม ครับผมเคสคน
แล้วมีแพทย์หมอแผนไทยด้วยนะจากโรงพยาบาลค่ายอยู่ฝั่งนั้น
อะฮะ อ๋อหมอแผนไทยด้วยครับอ๋อครับผม
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เคสแต่ละเคสที่มาก็เป็นยังไง
ก็ปวดหลังปวดเอวจะเยอะที่สุดนะ 70-80% ตรงนั้นก็เหนื่อยเพลีย
ครับ อืม ครับผม
นะครับก็ 10-20% ก็ เป็นไข้เป็นไอจะน้อยหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผมแล้ววันพ่อปีนี้มี plan ไว้ยังไงมีอยากได้ส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
คนมาร่วมอีกแทบทุกหน่วยนะฮะเพราะว่าวันพ่อนี่จะมีตัดผมนะฮะ 5 ท่านจาก
ครับผม อืม
วิทยาลัยสารพัดช่าง
ครับผม
ก็มีวาดภาพเหมือนนะ4
ครับผม
คนมีเพ้นเล็บมีหมอดูลายมือหมอชาติ
ครับผม อะฮะ
แล้วก็มีดนตรี2 วงนะครับมีดนตรี2
อืมครับผม
วง แล้วก็มี อะไรอีกนะ ลงทานวันพ่อปีที่แล้วเกือบ200นะฮะแต่ปีนี้นี่ลงชื่อลงทานแล้วนี่120ลงทานแล้ววันพ่อแต่ว่าผมว่าปีนี้ลงทานทะลุ200ลงทาน
อืม ครับผมอืม ครับผมเพราะฉะนั้นอยากได้ส่วนร่วมแนวร่วมที่เป็นอาสาเพิ่มขึ้นด้วย
คือได้รูปได้ทุกรูปแบบ
ครับผม
ใครถนัดอะไรก็อย่างนั้นแหละคือไม่ต้องมาใช้เงินใช้แรงก็ได้
ครับผม ครับผม
แล้ววันพ่อปีนี้เห็นเราคุยกันแล้วว่าอยากให้เป็นวันความสุขของคนบุรีรัมย์
ครับผม
คือพอเราช่วยคนไข้เสร็จปุ๊บตอนเที่ยงเรามาร่วมทานอาหารกันเลยเพราะอาหารมันเยอะ
อืมครับผม
ใครอยากทำอะไรทำตามใจ
ครับผม
ที่ช่วยบริการคนไข้
ครับผม
ใช้แรงก็ได้ไม่ต้องใช้เงิน
ครับผม
ครับ
ครับผมฝากให้สุดท้ายฝากคุณหมอฝากอะไรถึงคนบุรีรัมย์แล้วก็ทุกคนที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมในปีนี้
ครับก็ ผมนะและชาวบุรีรัมย์แล้วก็ชาวไทยอีกหลายจังหวัดนะประมาณ10 กว่าจังหวัดที่มาช่วยกันนะฮะ
ครับ
ก็ ขอ ถวายพระพรองค์ในหลวง
ครับ
องค์สมเด็จย่าองค์ราชินี นะฮะให้มีหายจากภาพอาการประชวร นะมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แล้วก็ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน นะครับแล้วพวกเราก็จะมาร่วมกันอีกทีในวันพ่อนะวันที่5 ธันวาคม ซึ่งก็ปีลงทานปีนี้ก็จะมากนะประมาณเกิน200นะครับ ก็ ผมขอขอบคุณนะฮะผู้ใจบุญและจิตอาสา นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ